คนร้อนตัวมีอยู่จริง อย่าฝืนฝอยหาตะเข็บ เดี๋ยวเธออุตส่าห์เปลี่ยนเรื่อง โอเค ไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่า ยะชะ เราน่าจะมีเรื่องต้องเคลียร์กันแล้วแหละ คนวาด คนที่มาติดตามใหม่อาจจะไม่รู้นะคะ แต่ว่าทุกคนลองมอง ทุกคนลองมอง ลองมองเทียบกันดู ทุกคนเห็นอะไรกันไหม กล้วยไข่แหละ โอ้ว่ะ หดแทบไม่ทันเลย โอเคมา เออกล้วยไข่ไง ใช่ <laughs> เฟยอย่าเพิ่งร้อนตัว อย่าพิมพ์แบบนั้นเขาก็ยิ่งรู้สิว่าเราร้อนตัวเนี่ย เดี๋ยวนะสรุปอะไรนะ ปะปิ้ว ไหนบอกกล้วยไข่ไง ไหนบอก ไหนบอกว่ากล้วยไข่ไง กล้วยไข่อยู่ไหนอะ ทำไมต้องฉีกแล้วฉีกอีกด้วยอะจุกหลายทีนะเราเนี่ย โอเคไปกันต่อ 3 2 1 ปิ้ว